ต้องหาคดีแชร์ลูกโซ่บริษัทยูฟันสโตร์นะครับได้เข้ามามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับโดยเรียกร้องให้ผู้บริหารนั้นออกมาปกป้องสมาชิกนะครับไม่ใช่ให้สมาชิกปกป้องตนเองครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับพลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพันตำรวจเอกอังกูลคล้ายคลึงรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.นำตัวนางสาวพีรยาหานพรหมหนึ่งในสมาชิกลำดับต้นๆของบริษัทยูฟันไทยแลนด์ผู้ถูกขออนุมัติหมายจับได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ 78/40 ในหมู่บ้านแกรนด์แบงคอกบูเลวาร์ดรัชดารามอินทรา 2 ซึ่งเป็นบ้านกำลังก่อสร้างมูลค่า 30 ล้านบาทพบรถหรู 1 คันมูลค่า 2 ล้านบาทจากนั้นเข้าตรวจค้นในจุดที่ 2 คือบ้านเลขที่ 78/9 ภายในหมู่บ้านเดียวกันมูลค่า 23 ล้านบาทโดยนางสาวพีรยายอมรับว่ามีสมาชิกลูกข่ายกว่า 20,000 คนเข้ามาร่วมลงทุนด้วยความบริสุทธิ์ใจพร้อมเรียกร้องให้ผู้บริหารออกมาปกป้องสมาชิกไม่ใช่ให้สมาชิกปกป้องตนเองสำหรับคดีนี้ได้มีการยึดทรัพย์ไปแล้วทั้งสิ้น 671 ล้านบาทและมีการออกหมายจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับแชร์ลูกโซ่ข้ามชาติบริษัทยูฟันทั้งสิ้น 13 คนอยู่ในการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ 7 คนคือจับกุมได้ 5 คนเข้ามอบตัว 2 คนและหลบหนีไปยังต่างประเทศ 6 คนซึ่งผู้ต้องหาในคดีนี้เจ้าหน้าที่คัดค้านการประกันตัวพร้อมกับเร่งสืบสวนหาผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วยครับ